สวัสดีครับผมเซลเป้มิตซูอยุธยาไทยธาดาสายเอเชียนะครับวันนี้จะมาส่งมอบรถยนต์อ่าเป็น Triton แคปเตี้ยนะครับ ตัวนี้เป็นโปร ปีแม็กซิ่งเป็นนะครับอันนี้มาพบกับลูกค้าคุณสุพจน์กันครับสวัสดีครับพี่ วันนี้เห็นรถแล้วเป็นไงบ้างครับ
ชอบครับ
ชอบเลยนะฮะโอเคเลยนะว้าวเลยนะแล้วการบริการเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ
ดีเยี่ยมเลยเนาะ
ดีเยี่ยม
อ่าแล้วรถเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับสัญญา
ยาก็
ผ่านง่ายไหม
ผ่านง่ายครับ
ลูกค้านะครับเป็นลูกค้ารับเงินสด ทำสัญญาผ่านแค่ ใช้เวลาประมาณสองวันนะครับผ่านเลยแล้วก็รับรถเลยนะครับลูกค้าเลือกรถเป็น รุ่นแม็กนะครับ
ครับ
แม็กแต่งลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถยนต์มิตซูบิชินะครับ ทักหาไปได้เลยนะครับในเพจหรือว่าโทรเบอร์ส่วนตัวนะครับศูนย์ แปด หก สาม สาม สอง สอง ศูนย์ สอง สองโปรแรงจัดส่งทั่วประเทศครับสวัสดีครับ